ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง เดี๋ยวมันไม่ไป โอ้พี่
สองบิ๊กคืนดีกันก็ทำเอาว้าวุ่นกันเลยสิเราเมื่อบิ๊กโจ๊กดันมาบอกว่าไม่ได้เซ็นตั้งนายอนันตชัยเป็นทนายความย้ำไม่รู้เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์5 ตุลาทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กยังนั่งร่วมโต๊ะแถลงข่าวกับทนายอนันตชัยอยู่เลยแต่ทำไมตอนนี้กลับลำซะแล้วล่ะคะ
อยู่ๆคุณนึกจะไปค้นบ้านใครคุณจะไปค้นเขาโดยคุณไม่มีข้อหา มันค้นไม่ได้แล้วถ้าพวกเราทำกันแบบนี้ ต่อไปอำนาจสอบสวนเนี่ยมันจะไม่อยู่กับเรา ต่อไปตำรวจจะทำงานยากขึ้น
น้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะดาตึงในใจน้องแม้ว่าสิ
ถึงแม้บิ๊กโจ๊กจะถอยเพราะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขอให้หยุดแต่ทนายอนันตชัยยังเดินหน้าต่อบอกบิ๊กเซอร์ไพรส์มีแน่นอนเป็นการเด็ดดอกไม้ดอกเดียวแต่สะเทือนถึงดวงดาว
ท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่าเราอะถอยดีไหม อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลย
ส่วนความสัมพันธ์ของสองบิ๊กบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กก็ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบปานน้ำผึ้งพระจันทร์นั่งทานอาหารกลางวันร่วมโต๊ะพูดคุยกันสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมจับมือกันทำสิ่งดีๆเพื่อบ้านเมือง โดยบิ๊กโจ๊กได้เดินทางเข้าไปพบบิ๊กต่อที่กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเพื่อแสดงความยินดีกับตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่กอดข้อถ่ายภาพร่วมเฟรม
ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองถ้าผมทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะก็ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก่อนจะตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกันด้วยมือพิเศษไม่รู้ว่าเป็นการต้อนรับบิ๊กโจ๊กกลับมาทำงานหรือเปล่าซึ่งงานนี้บิ๊กต่อก็ได้เล่านาทีเปิดอกคุยกับบิ๊กโจ๊กบอกขาดพี่แล้วน้องจะหาคนจริงใจแบบนี้ไม่ได้อีกฉะนั้นเรามาแก้ไขเรื่องนี้ด้วยสติดีกว่าเพราะถ้าตำรวจขัดแย้งกันเองประชาชนจะมองอย่างไร
ผมก็คุยกันว่า พี่ในชีวิตผมอ่ะผมเคยบอกโจ๊กไว้เสมอว่าถ้าขาดจากพี่ไปแล้วเนี่ยเองหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่เนี่ยไม่ได้หรอก
และเมื่อวานที่ผ่านมาบิ๊กต่อก็ยังต้องพบกับการสูญเสียครั้งใหญ่คุณแม่วัย 104 ปีจากไปอย่างสงบโดยท่านได้เล่าว่าคุณหมอโทรมาบอกว่าคุณแม่ความดันตกท่านน่าจะจากลูกๆไปเร็วๆนี้ลูกรีบมารอแล้วกระซิบข้างหูว่าลูกเป็นผบ.ตร.แล้วนะครับลูกอยู่ตรงนี้ลูกมาแล้วท่านก็ลืมตาน้อยๆรับรู้ท่านรอลูกคนนี้มาหาแต่มีเหตุการณ์ที่พารากอนลูกต้องไปทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอยู่หน้างานก็ได้รับข่าวว่าแม่หลับไปแล้วขอแสดงความเสียใจกับบิ๊กต่อด้วยนะคะต้องสูญเสียคุณแม่แต่ด้วยหน้าที่ตำรวจต้องมาทำหน้าที่ผู้บัญชาการโดยไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่ลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย